พญาหัสดินนาคราช บุตรบุญธรรมของพญาอนันตนาคราช อดีตชาติหลายภพชาตินั้น ได้จุติวนเวียนในวงศาอนันตนาคราช ด้วยจิตผูกพันในวงตระกูล ครั้งได้ไปเกิดกับนางพญาช้างป่า ก็มีเหตุได้มาพบกับพญาอนันตนาคราช เมื่อพญาอนันตนาคราชเห็นก็จำได้ว่าเป็นบุตรหลานของตน จึงขอรับไว้เป็นบุตรบุญธรรม สั่งสอนวิทยาการความรู้ให้จนเชี่ยวชาญทุกแขนง และยังได้มอบหมายงานสำคัญให้ คือการได้ไปจุติเป็นมนุษย์ เพื่อนำทองคำและสมบัติไปสร้างพระมหาเจดีย์ครอบองค์พระสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเหล่าเทวดานั้นมีจิตเป็นทิพย์ทำได้เพียงนึกคิดสิ่งอันเป็นทิพย์ได้เท่านั้น ไม่สามารถหอบเอาสิ่งต่างๆ ไปสร้างพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ได้ และการไปเกิดเป็นมนุษย์นั้น ก็มีความเสี่ยงหลายประการ เนื่องจากเมื่อเกิดในครรภ์มารดา ความจำต่างๆ ก็จะหดเล็กลง จะมีการสร้างเซลล์สมองของมนุษย์ขึ้นมา ทำงานควบคุมกับจิตวิญญาณ ทำให้จิตดั้งเดิมแท้นั้น จดจำได้เพียงบางส่วน และเมื่อเติบโตขึ้น มนุษย์จะมีภาระในการดำรงชีวิตด้วยการเลี้ยงชีพ ประกอบกับกายสังขารนั้น ต้องหล่อเลี้ยงด้วยอาหาร และรักษาชีพด้วยยา ความหมายมั่นในหน้าที่ต่างๆ จะถูกลืมเลือน และถ้าหากถูกครอบงำด้วยกิเลสแล้ว จะตกอบายภูมิ อาจติดภูมิยาวนานหลายกัป และไม่ได้กลับมาภูมิสวรรค์อีกเลย พญาอนันตนาคราชจึงมอบหมายให้นางนาคีพัสสรและเหล่าพี่น้องอีกสามคน เป็นเทวดาคอยติดตามมาช่วยเหลือ เตือนให้รู้ถึงหน้าที่ที่สำคัญ พญาหัสดินนาคราชนั้นได้มาเกิดเป็นลูกชาวนา ท่านมีพระนามในเมืองมนุษย์ว่าภูมันมีชีวิตแบบธรรมถะไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่ก็ไม่เคยต้องอด เพราะมีนางนาคีคอยช่วยเหลืออยู่ตลอด เหตุที่ได้เกิดในตระกูลของชาวนานั้น เพื่อให้ห่างไกลจากความลุ่มหลง และสิ่งยั่วยุของทางโลก อันจะทำให้ภารกิจไม่สำเร็จ เพราะถ้าเกิดเป็นเศรษฐี ก็จะไม่ขวนขวายที่จะเอาทรัพย์ของพญานาคนั้นไปทำภารกิจตามเจตนารมณ์ของปู่อนันตนาคราช พญาหัสดินนาคราชจึงมีชีวิตที่ลำบาก แต่ก็ไม่เคยอดเลย เพราะนางนาคีพัสสรนั้นได้นำอาหารไปวางตามสถานที่ต่างๆไว้ให้กิน ภูมันนั้นมักจะฝันเห็นนางนาคีแสนสวยสี่คน พาไปเล่นน้ำอยู่เสมอ เขามีความสุขมาก อยู่มาวันหนึ่ง นางนาคีเหล่านั้นก็ได้บอกทรัพย์ใต้ดิน ซึ่งมีทั้งหมดสี่ทิศ ในแต่ละทิศนั้นจะมีนางนาคีแต่ละตนคอยช่วยเหลือ ภูมันเองใช้ระยะเวลาในการขุดทิศละสามปี เมื่อขุดทิศที่หนึ่งเสร็จแล้ว ต้องรออีกเจ็ดปีจึงขุดทิศที่สองได้ ทรัพย์ทั้งสี่ทิศนั้นประกอบไปด้วย ทิศที่หนึ่งคือทิศเหนือ มีนางนาคีสุธารสเป็นผู้ชี้ทาง ทิศที่สองนั้นคือทิศใต้ มีนางนาคีประภัสราเป็นผู้ชี้ทาง ส่วนทิศตะวันตกนั้นมีนางนาคีสมินตราเป็นผู้ชี้ทาง และทิศสุดท้ายคือทิศตะวันออก มีนางนาคีพัสสรเป็นผู้ชี้ทาง ท่านภูมันนั้นได้ใช้เวลาขุดสมบัติของนาคราชทั้งหมดเป็นเวลา สี่สิบ ปี ในการนำทรัพย์พญานาคออกมา ซึ่งอายุของเขาก็ราวๆ หกสิบ ปี จากนั้นภูมันเองได้นำสมบัติแบ่งให้ลูกและภรรยาของตนในโลกมนุษย์ตามสมควร แล้วได้เร่งเดินทางไปสถานที่ปฏิฐานพระบรมสารีริกธาตุ เพื่อที่จะร่วมก่อสร้างองค์พระมหาเจดีย์ แต่ด้วยการเดินทางด้วยความเป็นมนุษย์นั้น ช่างยากลำบาก และใช้ระยะเวลายาวนาน ท่านภูมันนั้นมิอาจทำภารกิจได้สำเร็จ เนื่องด้วยระหว่างทางได้ล้มป่วยด้วยไข้ทรพิษ และสิ้นใจในที่สุด ร่างของท่านภูมันถูกฝังระหว่างทาง พร้อมกับเหล่าสมบัติพญานาค เพราะไม่มีใครสามารถที่จะแตะต้องสมบัติเหล่านั้นได้ นอกจากท่านภูมัน ดวงจิตและดวงวิญญาณของภูมันนั้น หรือพญาหัสดินนาคราช ได้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพภูมิมนุษย์หลายภพหลายชาติ เพราะยังคงติดในพันธสัญญาเก่าที่ยังคงทำไม่สำเร็จ นางนาคีพัสสรอดีตคนรักที่ผูกพันมาหลายภพหลายชาติ ก็ได้ขอจุติเพื่อช่วยสร้างบารมี และช่วยเหลือพญาหัสดินนาคราช ให้สะสมบารมีสืบต่อไป และนี่ก็เป็นเรื่องราวอดีตของภูมัน เรื่องราวอดีตชาตินั่นเอง การที่เราได้มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนั้น ก็แล้วแต่มาจากอดีต บุญบารมีในอดีตนั้น หากเราได้ระลึกถึงแล้ว สามารถดึงมาเป็นกำลังในปัจจุบันได้ และกำหนดชะตาชีวิตของเราในอนาคต อาจารย์ภพและอาจารย์กบเอง ยินดีที่ได้ทำหน้าที่นี้ เพื่อเชื่อมบารมีเก่าให้กับกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านครับ